แม่นั่นยังเล่นขยกไทยผ้ากะเขา
สบายดีทุกคนอัน เมื่อวานเราเกิดอุบัติเหตุด้วยทุกคนแต่
มียืน
ฉันเถาะเจ็บหนักก็มูลมาเบิ่งฉันเถาะ
มือ มาของเขาขี่รถของเขา
เอ้ย
นะ
เอาไปแล้ว
กำลัง
ได้เบอร์หน้าเอา
ย่างนะทุกคน
ออกรถพาเนี่ยเบอร์หน้าน่ะปูเต็มรถเต็มนะ
มีบ่เบอร์นั่นคือนี่ปี
จักเลย
แต่ไปเอาอีก โอ้มันเต็มเต็มนะ
จอดได้เบอร์หน้านะ
หรือจะแวะเอาเนื้อชนให้ที่กาพ่อกระเด็นหอนมันหอนงานน้อยน่ะ
กำลังย่างทุกคนทางนึงนะเนี่ย ตำแม่เขาเอิ้นตำเหรอ ก็แดง
ตาเปื้อแดง
ฮะ เหรอ บอกเลยไม่รู้จัก ไปเอาเลย คือทุกคนมื้อนี้ก็แบบ เป็นบุญบ้านนะ บุญบั้งไฟนะบุญใหญ่ เอาซื้อดำมอง
แล้วมันเย็นก็กิน
ได้แล้ว
เป็นบุญใหญ่ละเขากำลังแห่อยู่วัดน่ะผู้เจ้านั้นไม่ลงแห่
ได้แล้ว
เจ็บนักโอ้คิดว่าเราบีแล้วทุกคนคิดว่าคนเราตายค่ะ จนมาหอทงหมอแล้วก็หงหมอแล้วก็จนให้
แล้วด่าเอง พอแห่ก็ไม่ได้ไปแห่นะเขาและแห่อยู่วัด
เจ็บหนัก
ตับไปเด็ก
ตาเพชรปะ กินบ่
ห่ม
กินหรือห่มบ่เนี่ย
ห่ม
ห่มบ่
น้ำหมูทางนี่มีเนาะของนาน
แต่ บอนมันลายกับบีอึดพี่ตามด้วยค่ะแต่เขาขึ้นบีอ้ออยู่เชื่อ
น้องก็วกเนี่ย
แถวนี้เนี่ยเขา
ไปทางเนิน
เหนือบ้านอันเฮินชุด ยังไงกัน
หาโลดมันเอามาหลายๆมาปูมัน
สเปกเฮ็ดเสร็จแล้ว
แม่นบอกค่อยบ่ได้รู้จักเรื่องได้
เจ็บหู เขาเจ็บหูอยู่แต่ไทยอีน่ายนะ
นี่ทุกคนหัวเข่ากระเตะ
ยิ้มมุดจีบน้อยเด็ก
ยิบ
อาเบอร์หน้าท่านไปว่ะ
หูกระเตะ
โหกระเตะ
แล้วก็ พุ่มมันก็ได้ให้มันนุ่ม
ยังหยิบจะเส้นอ่ะ
23 4เข็มนี่แหละ
สี่เข็ม
อย่าไปฟ้าเลย
จะเค็มจังเลย
วิ่งอ่อน
สี่
หนึ่งสอง
สี่เข็ม
สี่เส้น
หนึ่งสี่
เอ๊ะเรื่องมันลงโขนี่หม
โอ้โคเลยลงงอนแต่อัน โค
รถก็ลง
รถมีลงรถเลยค่ะ
รถทางถึง
รถไถมันปีนเขากับแบบที่ไม่ค่อยนั่งรถอันนี้เนาะ
เออ
รถมันปีนเขากับแบบนี้เลยนี่บึ้มเลยลงไปอยู่พื้นเลย
บึ้มเลย อีนี่ครับ
ถ้ามองเป็นนะเนาะ เจ็บแห้งบ่ตกบ่เลยแล้วเนาะก็เครื่องกลางโขงเนาะ
อยู่บนกอแน่นหัวหมอเนี่ยค่ะ โอ้ คือตอนนั้นคือว่าละตาคือ
แสดงเก่งเลย
ว่าละวีโลแล้วตอนนั้นนะแบบว่า
กูนี่โทกูนี่โทกูจะโทกูไม่มีเบอร์
แบบ วิทยาโคละกายเขาพูดอยู่เทิงผู้มือตอนนั้นนะ
หาเบอร์มาไม่ได้
แล้วก็มาคว้าหาน้อง
ไม่เอาเบอร์ลูกโบราณเลย
คว้าหาหามหันมาหามว่าบิเจ็บบิเจ็บกันนอนแล้วนะเห็นว่าหามเจ็บแล้วก็
เขาเอากี่ดอกต้องโอ้ต้องเอาเลยเอาไปเลิกก็ แย่ก็ไม่แย่ทำไม่ทำไม่ตรงอยู่
คือได้ว่าอยากมาหามกระตกลงมาน้ำเจ้าเนี่ยคือได้แล้วก็ อ้าวลาไปเจ็บบ่ว่าเขาไม่เป็นผู้เห็นว่าทำได้กระปกอยู่ ย่านอนก่อนซะ
อ่ะ บามนะ
เออเขาได้ไม่เป็นมือ
ไม่เจ็บนอ
นอนก็
นอนรับแล้วก็กำลังกัน
ดีแต่อันนั้น อันตกน้ำตกไปน้ำเขาก็จับขึ้นมา
ตกน้ำบ่หรือตกคือพระอินโน
ตัวเห็นทีน
พอที่โนน
ตกน้ำตกน้ำเขาก็จับขึ้นมาว่า
คันมันมีน้ำมันมีเจ็บ
แต่มันมีอะไร
เอาน้ำนะพุยเถอะกึกเอาไปอื่นมา <laughs> เยอะน้ำเนาะ
บอกว่าโต๊ะไงเออ บางแม่มันถูกนึง
โอ้โหน้องมันคืนพัง
เอ้ยมันแต่ก้อนหินนึงเลย
ตอนพังถึงได้ผม ตกตอนนี้โอ้แกงเขาจะแกงเลย
แกล้งไงนะ
เห็นเลย ช่วงนี้ไม่นึกว่านี่มันเจ็บแบบนี้
เขาหามแล้วเขาหามไปอันเขาวิทย์บันนี้ไปหามหามจิ้วโคมเผยแล้วไม่ได้หูมือเลยเขาหามมันก็
ขึ้นมาตะบุญคุณบอก
พี่เดี๋ยวจะเพื่อจะโคตรหามนะกัน
เจ้านี่เยอะอ่อง
เอ้ว
ไปเนาะแบบมันเป็นแบบนั่นก็ย่าอ่องอ่องแพ้นะค่อยอ่องค่อยอ่องเลยเยอะอ่อง
โอ้เจ็บแม่ลูกสาวแม่น้องว่ะ โอ้ตายโลดโอ้เจ็บลายกันเนาะ
โจมขึ้นมาโจมขึ้นมาก็แอลอยู่ฮะ
โอ้ยโตหาเบอร์ไม่ได้เลยนี่
กระจ้า
ถ้าไปหอพระนั่น
หาแม่เถาะนี่หาพ่อเถาะอยู่
พอเพื่อนในหูมืออะไรคือว่าอะไรบีรอดมันแน่เลยคือว่าอะไรบีรอด
อ้าวตัววัน ไปเลยรู้จักน้ำเอาไปดิ
รับตาอยู่ได้คือพระเจ้ารับตาเราชวนเป้งมือเป้งกูจะเมื่อเป้งกูจะเมื่อ
โอ้ตัวเป็นดาวมีหาไม่ได้ไม่ได้ดอกเบอร์
คือจะเจอ
ไปว่า
ลูกโบราณ
ว่าคันตายก็ตาย
อยู่เพอ
กันตายเขายังเมื่อตายอยู่เฮิรน
แต่เฮิร์นเว้ย อืม
บ่ถ้ามึงรอดมันจะมีนะไปห้องหมอสิ
แล้ว
พอดีรถห้องหมอเขามาแล้วก็ขึ้นเลย
ดี เออดี
โอ้พี่เคยเป็น
โอ้บอก
มีผู้โทเอานะ
นี่เลย
บ่
มีผู้โทเอาโดนลงมอจังว่านะ
มันมี
บ่
เขามา
แมน
อันนั้น
นั่น
ไม่เพิ่ม
เขามาส่งศพ
มาส่งศพอีบ้านกูหิน
อยู่บ้านกูหิน
คนตาย
แล้วก็ พอดีรถชุมพรมันขวางทางแล้วเขาเห็นแล้วก็พอดีเขาเอารถขึ้นวิแล้วก็เขารถเขามาแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปเลย
หาผู้เชื่อนเดี๋ยวเพิ่งช่วยหายใจโอเค
ออกซี่ออกซี่
เคยห้องหมอ
ใช่ก็
ซี่ทางคนบาลกาหาใช่ไหม
แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นเพราะ
มามากินเบมา
ฮะ
กินแล้วน้ำหอนน้อย
กิน
หมดดอกนี้เจ้าหน้าเจ้านี้เจ้าหน้านี่ดาดนี่
หินโผล่
โอ้ยลูกมามึงช่วยกินลูกลูกเอา
เขาลูกก็เราก็ยังดินโผล่
เขาใช้น้ำนี่ดีกว่าอันดาดใดมันอยู่ทางในมันได้
นี่มันแล้ว มันละลายทางใน เอาพอยาน
ลูกมา ที่จริงกินข้าวลูกมากินข้าวกับดังก็ไม่ได้ลุกแล้วกัน
เห็นมีจอกมีคือว่าสิปริญญานำ เหยียวทองเขาป้าโลด
โอ้ตัวนั้นแห้งไกลกว่า
มันมีกิน
เห็นเนาะ
โอ้กินล่ะ
เขาอันเขาว่าบีฮูเมอร์ก็เฮ้ยกินมันว่าคันมันฮูเมอร์มันก็ฮัก
อดเอา ไอ้กินตัวนั้นมายานนะ
อันน่ะ ประกันหน้าประค่านะลงไปโมงคุณเลยคุณเอามาโมงแล้วก็ตกลงมาก็เขาว่า
พาเลยพาเพอดิ เอาไม่ได้ดอกเขามีเอาเบอร์ลูกหลานมาไม่ได้เป็นประสบการณ์นะแบบนี้นะ
พี่เนี้ยกันเนี้ยว่า ไงป้ามันหุ่นละท่อเฮาอะไรดอก
คือกูเป็นโทรหาลูกหลานมันไม่ได้เอาเบอร์ลูกหลาน
เป็นแล้วบอกเออ
โตอยู่เลย
เอ้ยมัน
เขาไม่เบอร์เลยเอาแล
เป็นแบบ ยัง
้ว
เป้ง
นี่ก็มันเท่าแล้ว
ไปหัวเชโน่ไปหัวเชโน่ยางไม่ได้เสื้อรถเข็นสุขสบาย
เจรจาอยู่ เพราะเป็นเป้งเป็นหวาดอแต่ว่าทำไม่อ่าน
พอซื้อเหียวเลย
อ้าว ห้องหมอมันก็มีแต่รถเข็นถ้านักวิจารณ์ไม่มีรถเข็น
ไม่มี
บ่ได้เหี่ยวผู้อื่นสมมุติเฮาไปเหี่ยวอ้อเลยเฮาก็เหี่ยวกินรถเลยเหี่ยวสิจอกแล้วเขาเย็นนี่มันกินรถเลย
แล้วเขานั่งยางได้บ่มันยางมันยางกับคุ้มท้องอย่างนี้เลย เดียว
ตำแรกโทมิ
เขาบ่ได้
มันเงี้ยวนมนั่นล่ะ
เออ ให้เสื้อละเหี่ยว
มันไม่กูขี่รถจักรเป็นคืออยู่กูฮอด
มีอีบ่อน เท มาห่อหั่นน่ะ
ห้องหมอนะกูจานแต่คืนนี้กู
ท้องคือเลย
จะไปเจอ
ท้องคือ
เอาเกิดกินน้ำมันละลาย
ห้ามติ่งอยู่
ปกติก็เคย
เออ
ปกติมันก็เคยแต่มันเป็นแบบนี้ไง
เย็นเย็นละลายแหละละลาย
เว้ย ปกติก็มีพวก
มันดี
เขาแห่ตีกลองลืมลืมอยู่วัดนี่ไม่ได้ลงไปบุญ
ไม่เอาลง
เฮ้ ไปล่ะเจ้ามูเอ้ยคุยล่ะ
ดีละดีละไปไปลง
ไม่รู้ล่ะ
สิลงมาเลยครับ
โอ้
เอาดี
ระยะนั้น
ลง
ๆมันแรงก็ลงอ่ะ
โอ้
ลงไปเบิ่ง
ลงแรงแรงลงได้บ่แรง
ได้
เจ็บปวดเจ็บปวดความทุกข์ความยาก
อดเอา
มาบุญใหญ่มีเท่าอัน
สงกรานต์ยังดิ้นอยู่
บุญใหญ่เขาคือมีเท่านึงปีหน้าจะมีหรือบ่
ยินบอกกูบอกเออ สงกรานต์ยังดิ้นตัวนี้บ่ดิ้นยากแต่กู
เบ้เลย
มีพี่นะ
เอาผ่อนก่อน
มีอันนี้ละมือละคนนั้นก็เรามือละอันว่าปีนี้ปีสุดท้าย
สงกรานต์ใช่ไหมสงกรานต์นี่ลิ้นมึง
แมน
บุญสุดท้ายละ
ดีบ่ดีแพ้แล้วก็เข้าสงกรานต์เลย
แล้วก็เอาให้เขาจอดน้ำ
เออไปแล้วก็หาหมอจอดน้ำ
เป้า
เก็บนะ
หมอ
ยัน
หน้า
มีบ่ได้ปะ
ลืมไปแล้วดอก
แม่มันเอ็ดชื่อข้อคือชูการนี่บ่จ้ะ ยี่หอดแล้วเด้ยังน้อยๆนึงหอด
อืม คือว่ามันรูนแต่เห็นเลือดซึมมันติดทงเลือดคิดว่ามันรูนจะชื่อละพาเขาจนได้ยิบเขา
อันนั้นนะเขาว่ามีหมวกอยู่ในหมวกนะมีเลือดนะมีเลือดเต็มเลือดเต็มหมวกนี่
หมวกเก็บเอาบ่ เจ้า
ที่เจอหมก
ใช่ไหมเสื้อขาวหรืออย่างสักอย่างนี่แหละ
โอ้ดำสิ
อืม ดีค่ะ ปิดมานี่เห็นลูกหมวกอยู่หาในหมวกก็เลยติด ไม่ได้สนมันคือไอ้นี่
อันทำว่าเลือดเลือดเลือดออนไลน์ที่ทำมาเป้งว่าจะชัว
หมอนั่น โน่โน่
อ้าว
ย่านมีตื่นเลย
ตา
ย่านตื่นมาก
อย่า
เกลียดกู ไม่คือจะตอนด่ากูตอนท้ายกูจะดีปัดแต่กูเอ้กูออกได้ใครออกได้ใครออกได้
นี่คือเมื่อจีเนาะเขาสิปะตั้งแต่ตอนนั้นเลยจ้ะ
เมื่อ
เขาจะย่างขึ้นเด็กๆกูเลย
ตัวก็หากูจะรับ
บ่
จะรับแล้วตอนนั้นเราก็เตะมาซะเรากันไม่ได้มือรับมือแล้วมือตาว่ากันนี่
มีแม่น มีแม่ความคิดเป็นยาคู่หูแบบถือหมูหาม
เห็นเพอเลย
แบบ
ห้ามเป็นยาคู่กับห้ามมันเจ็บเป็นคนละแบบ
กูแบบ มึงลงมาก่อนมึงเตะลงมาก่อน เตะ
จะโดดจะโดดโขง
ลงมากับไปเรื่อยชอบไปเรื่อยชอบแล้วกันไปหาเจมส์โย่กับคนนี้มึงก็ลงมากว่าละกาเรา
แล้วก็กูเอาน้ำเก็บแค่นั้นกู แล้วก็ทักเอาอมมันน้ำมันอยู่กันโหอีพูดเตอ
เพราะว่าโหกูจะคือพยา มันจะอบอันเขาจะอบอันน้ำขี้ตมพวกเลยมันเผาอันพุทโธก็ลามีแต่กาบขี้ตมพวกเลยแบบนี้เลย
อัน นอนลงนั้นมีอยู่บ่น้ำน่ะเองบ่
เฮ้ย แหงขี้หินล้วน
ไม่เป้งคือไม่โหกูถือบอลเขาก็แบบอันตั้งเสาวันนี้แต่โหกูนะแบบวันนี้แบบนั้นเลยคือเขาลูกกระเทิน
แอปคุณลาล่า นี่เลยจ้ะ ป้าลงไปให้บั้งไฟเฮานะ ถ้ามัน
เดี๋ยว อันนั้นเนาะ อันสินะ
เอาหาปลาลายมาห่อ
เดี๋ยวเฮาจะมาอัปเดตอาการสาวเทาะตื่มไว้คลิปหน้า
แม่เอาอันนั้นมาห่อ อันนี้แม่ ไม่ห่อตัวแดงนะแม่
อยู่จังกันจังเด้
ว่าเพิ่นไปหาเบอร์หน้า สิก่อนไปเบิ่งโน้เบอร์หน้า จะไปเอาลง
เออ
ที่นั้นบ่
ปกติ
เลิก
เลิก เดินห่อ คือเขาห่อตีนห่อ
อันนี้พี่เจ้า
ไม่เป็น คลิปหน้าจะมาอัปเดตอาการสาวเทาะ
โอ้ ไปหาเก็บเบอร์หน้าก่อน
พอแล้วนะ มันดีแล้ว มีเงินจ่ายค่ายา